สวัสดีครับ วันอังคารเราก็มาพบกับรายการ Savoir du mardi นะครับ เป็นรายการที่จะรวบรวมเกร็ดความรู้ เกี่ยวกับดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาศาสตร์มาให้ฟังกันนะครับ ฟังกันเพลินๆ สบายๆ อย่าคิดมากครับ วิดีโอนี้เราจะพาท่านมาทำความรู้จักกับเนบิวลาปูนะครับ หรือถ้าจะเรียกให้ถูกจริงๆ ก็ต้องเรียกว่าซากซูเปอร์โนวานะครับ ห่างออกไปจากโลก หกพันห้าร้อย ปีแสง ไปในทางกลุ่มดาววัว มีโชติมาตรปรากฏหรือความสว่างอยู่ที่ แปดจุดสี่ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ สิบเอ็ด ปีแสงและยังขยายตัวออกไปเรื่อยๆ เมเซียหนึ่ง หรือที่รู้จักกันในนามเนบิวลาปู เป็นซูเปอร์โนวาเพียงหนึ่งเดียวในรายการวัตถุของเมเซีย และเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดในบรรดาเทหวัตถุประเภทเดียวกัน มีความสว่างกว่าดวงอาทิตย์ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่า เป็นผลมาจากการระเบิดซูเปอร์โนวา เอส เอ็น หนึ่งศูนย์ห้าสี่ ค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนเมื่อปี หนึ่งศูนย์ห้าสี่ เป็นครั้งแรกที่พบการระเบิดซูเปอร์โนวา วัตถุ เอ็ม หนึ่ง มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบเอ็ด ปีแสง และยังคงขยายตัวออกไปเรื่อยๆ ด้วยอัตราประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อวินาที วัตถุ เอ็ม หนึ่ง ค้นพบครั้งแรกโดยนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษจอห์น บีวิส ในปี หนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง เขาได้บรรจุลงไปใน อูราโนกราเฟีย บริตานิกา ซึ่งเป็นแผนที่ฟ้า และก็ได้ดำเนินการจนเสร็จเรียบร้อยในปี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แต่ไม่เคยได้ตีพิมพ์เผยแพร่ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หนึ่งเจ็ดห้าแปด ชาลส์ เมสเยได้ค้นพบเนบิวลานี้ด้วยตัวเอง ขณะที่กำลังมองหาดาวหาง และได้ใส่ลงไปในรายการแรกเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนปีเดียวกันนั่นเอง โดยมีการบันทึกไว้ว่าเนบิวลาปรากฏอยู่เหนือเขาด้านใต้ของวัว ไม่ปรากฏดวงดาวใดๆภายใน เป็นแสงสีขาว ทอดยาวเป็นลักษณะเปลวเทียน พบระหว่างการตามหาดาวหางในปี หนึ่งเจ็ดห้าแปด เมื่อแรกเริ่มนั้น เมเซียคิดว่าเนบิวลาปูคือดาวหางฮัลเล่ ที่ทำนายว่าจะเข้ามาในปีนั้น แต่จากการสังเกตพบว่าวัตถุดังกล่าวไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ จึงทำให้เขามีความคิดว่าควรมีการรวบรวมรายการวัตถุ ที่จะทำให้สับสนว่าเป็นวัตถุอื่นที่ไม่ใช่ดาวหาง เพราะมีลักษณะปรากฏใกล้เคียงกัน คือเป็นเมฆสีขาว วัตถุ M หนึ่ง ได้รับการเรียกว่าเนบิวลาปูหลังจากวิลเลียมพาร์สันได้วาดภาพเอาไว้ในปี หนึ่งแปดสี่สี่ เพราะมีลักษณะคล้ายปู ตรงนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ คำว่าปูในภาษาเยอรมัน อ่านว่า Krebs แปลว่าปูหรือกุ้งหรือ lobster พวกนั้นนะครับ crayfish ก็ใช่นะครับ และถ้าเราดูจากภาพก็จะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายๆกับแพลงก์ตอนปูด้วยเหมือนกัน ก็ไม่แปลกที่เขาจะเรียกว่าเนบิวลาปูนะครับ วัตถุ M หนึ่ง ถูกถ่ายภาพเป็นครั้งแรก โดยดอกเตอร์ไอแซค โรเบิร์ตส์ ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งแปดเก้าสอง ด้วยกล้องโทรทัศน์ขนาด ยี่สิบ นิ้ว วัตถุ M หนึ่ง ตั้งอยู่ในกลุ่มดาววัว ห่างจากโลก หกพันห้าร้อย ปีแสง ความสว่างปรากฏ แปดจุดสี่ ความสว่างสัมบูรณ์ ลบ สามจุดหนึ่ง ขนาดปรากฏ หกคูณสี่ ลิปดา Right Ascension ห้า ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ วินาที Declination บวก ยี่สิบสอง องศา ศูนย์ ลิปดา ห้าสิบสองจุดสอง ฟิลิปดา ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ